วันนี้เรามานั่งดื่มกาแฟกันกับลูกชาย นี่อ่ะแม่โทมัสดื่มชา ลูกชายดื่ม ไอ อะไรนะไฮเนี่ยโอวัลตินเหรอ กาข้าว แม่พูดไม่ถูกลูก ลูกชายเปียกฝน โอเคเรามาดื่มกัน แม่โทมัสก็กาแฟ และก็ป๋าด้วยป๋าสุดหล่อของแม่โทมัสก็นั่งอยู่นี่ด้วย อ่า เรามาดื่มกัน วันนี้ครบรอบแต่งงานแม่โทมัสนะทุกคน ยี่สิบเจ็ดปี พอดีป๋ามาซื้อของให้แม่ แม่โทมัสก็เลยแวะมา เปียกฝนน่ะ ซื้อพวกชมุกเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดู พวกเพชร พวกอะไรพวกเนี้ย แม่โทมัสไม่อยากได้ทุกคน แต่ว่าเอาก็ดี เอาไว้เนาะ เพราะว่ามันเอาไว้เป็นที่ระลึก เดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูอ่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน ของขวัญจากป๋าเล็กน้อย ป๋าเขาก็จะเป็นอย่างนี้กับแม่โทมัสนะทุกคน ทุกปีนะทุกคนนะ
Ist das so?
ทุกคนมาเขาก็จะมีกระเป๋าอย่างนี้ให้ แต่แม่โทมัสให้ดูเล็กน้อย ป๋าเขาให้แม่โทมัส ก็เยอะอยู่ทุกคน แม่โทมัสไม่อยากได้ประมาณนี้นะทุกคนนะ แต่ว่าเราก็เอานะทุกคนนะ เนี่ย มันก็จะมีในนี้ทุกคน เป็นกล่อง กล่องของขวัญทุกคน ร้านนี้มันเป็นร้านที่ว่าแม่โทมัสแต่งงานนะทุกคน อ่า เมื่อ เมื่อยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วน่ะ เรามาสั่งแหวนแต่งงานที่นี่ทุกคน ทำแหวนแต่งงานที่นี่ เนี่ย มีสอง สองชิ้นนะทุกคน มันเป็นเซตนะทุกคน มันเป็นทองคำขาวทุกคน เป็น white gold คนที่นี่เขาจะนิยม white gold นะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคน แกะยังไงอ่ะ อุ้ย หล่นไปละ อันนี้เป็น เนี่ยทุกคน แต่แม่โทมัสอยากได้ทอง ทองที่ทองไทยมากกว่า อย่างนี้ว่าแม่โทมัสไม่มีโอกาส ป๋าไม่ได้ไปเมืองไทยกับแม่โทมัสก็เลยไม่ได้ซื้อ อันนี้มันเป็น
Ganz langsam, Thomas.
เป็น
Ne? <laughs>
ทองคำขาวกับเพชรนะทุกคน เนี่ย อุ้ย โทมัส กล้อง ซ่อนแม่โทมัสไม่ได้ซื้อ มันต้องใส่ทุกคน มันดูมันก็จะเหมือน เหมือนเป็นแบบว่าเป็นเงินนะ แต่มันไม่ใช่อะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสจะ จะใส่ให้ดู เนี่ยทุกคน
Den hättest du essen sollen.
ใส่แล้วมันก็จะ ประมาณนี้
Du, den hättest du essen sollen. Und du denn?
อันนี้มันเนี่ยทุกคน ตะขอเขา แต่แม่โทมัสก็ไม่รู้ว่านะเพชรเขาอะไร ก็ซื้อแบบว่ารีบๆนะทุกคนแม่โทมัสเลือก เลือกเอาประมาณนี้ เนี่ย กามันก็จะไม่ค่อยแวบเท่าไหร่ ถ้ามันโดนแสงถ้าอยู่ในร้านมันแวบ ถ้ามาในร้านกาแฟไม่ค่อยแวบ แม่โทมัสถอดก่อน ถอดเก็บไว้ก่อนทุกคน เดี๋ยวไปใส่ที่บ้าน ใส่พรุ่งนี้ อันนี้ก็จะประมาณนะ มันจะมีทั้งแหวน ทั้งสร้อยคอ ทั้งตั้งหู แล้วก็มีนี่ทุกคน นี่แหละ ในเซตของเขา แม่โทมัสเลือก <laughs> อยู่ในแคตตาล็อกอ่ะทุกคน มันก็จะ มันก็จะแพงอยู่ทุกคน เนี่ยทุกคน มันอยู่ในเซตของเขา มาแล้วกับไอ้นี่ โอเคค่ะ แม่โทมัสให้ดูเล็กน้อย ขนมเค้ก ของขวัญครบรอบแต่งงานของแม่โทมัส <laughs> แม่โทมัสอยากได้ทองไทยมากกว่า แต่ทีนี้ว่าป๋าไม่มีโอกาสไปประเทศไทยกับแม่โทมัส ก็เลยเราก็ต้องเอาพวกนี้ทุกคน ไม่เป็นไรเนาะ เอาไว้เป็นที่ระลึก ครั้งหนึ่งที่ป๋าซื้อให้แม่โทมัสครบรอบแต่งงาน ขนมเค้กน่ากินนะทุกคน เป็นผลไม้ป๋ากิน เด็กสาววัยรุ่น พาป๋ามานั่งกินเฉยๆวัยรุ่น <laughs> ใช่ โอเค อันนี้คือคาคาวเหรอลูก อะคนสิ มันเป็น อ่า ช็อกโกไอวันโอวัลตินร้อนอ่ะเนาะบ้านเรา นี่นี่เขาเรียก คาคาว แม่โทมัสดื่มชา ไม่กิน Kuchen นะทุกคน ไม่กินเค้ก ถ้ากินแล้วแม่โทมัสกลัวอ้วนนะทุกคน โอเคค่ะ เรามากินกัน กินเลยลูก Guten Appetit.
Der Platz ist nicht der